สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะทุกคน ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ใจดีกับพวกเราทุกคนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง และก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอด้วย เพราะว่าปีนี้มีซีรีส์น่าดูอีกเพียบเลยจ้ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ติงก็จะรีวิวซีรีส์ที่ปังแน่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ มาดูกันว่ามีซีรีส์เรื่องไหนน่าดู น่าปักหมุดรอคอยกันบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยซีรีส์ภาคต่อสานต่อความปังที่ได้รับเรตติ้งถล่มทลายมากที่เกาหลีกับเรื่อง The Penthouse Season สอง เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์แนวดราม่า thriller ที่ดูสนุกมากทุกคน แซ่บมากแล้วก็น้ำเน่ามากจริงๆทุกคน แต่เป็นซีรีส์ที่ดูสนุกและแบบเราหยุดดูไม่ได้เลยจริงๆนะคะ เรื่องราวต่อจากซีซั่นแรก หลังจากที่เราได้รู้ว่าคนร้ายที่แท้จริงในเหตุการณ์ฆาตกรรมคือใคร และคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ฆาตกรรมเขาได้รับบทเรียนอะไรบ้างนะคะ รวมถึงเรื่องราวของเด็กๆใน Penthouse ค่ะ เรื่องนี้ทุกคนเขามี plan ที่จะสร้างถึงสามซีซั่นเลยนะคะ เฮ้ยเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บแรงเก็บพลังตามเก็บให้หมดนะคะ ในซีซั่นที่สองนี้เขาจะมีการ on air ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ เรื่องนี้ยังไม่มีการ confirm วันเวลาที่จะออกอากาศนะคะ เดี๋ยวยังไงติงจะมาอัปเดตอีกครั้งแล้วก็ pin ไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะต่อมากับซีรีส์ญี่ปุ่นที่สานต่อความสนุกลุ้นมันมากๆกับเรื่อง Alice in Borderland ซีซั่นที่สอง เรื่องนี้เป็นซีรีส์แนว Survival ที่ดูสนุกลุ้นมันมากๆนะคะ เรื่องราวต่อจากภาคแรกที่กลุ่มผู้รอดชีวิตเขาจะเข้าร่วมการแข่งขันเกมอีกครั้งหนึ่งนะ โดยการตามหาพวกไพ่แจ็คแหม่มคิงนะคะ โดยเรื่องนี้ทาง Netflix นะคะได้มีการปล่อยภาพมายั่วๆเราแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ได้มีการปล่อย teaser มายั่วเราอีกจ้ะ แล้วใน teaser นะคะติงแอบสะดุดเห็นภาพหนึ่งอะทุกคนที่เขาเขียนวันที่ไว้นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะทุกคน เฮ้ย จะเป็นการบอกใบ้ถึงวันที่ที่จะมีการ stream ซีรีส์เรื่องนี้หรือเปล่า หรือว่า เอ๊ะ ไม่ใช่ <laughs> อะไรยังไงนะคะ นี่เป็นการคาดเดานะคะทุกคน เดี๋ยวรอทาง Netflix เขา confirm อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามข่าวของ Netflix นะคะ บอกว่า Alice in Borderland ซีซั่นที่สองเนี่ย เราจะมีโอกาสได้ดูช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมมาปักหมุดรอดูเลยจ้ะ เรื่องเนี้ยมันจะต้องมันลุ้นกว่าในซีซั่นแรกแน่ๆต่อมากับซีรีส์หมอที่มาสานต่อความอบอุ่นหัวใจกับเรื่อง Hospital playlist Playlist ชุดกราวซีซั่นที่สอง เรื่องนี้นะคะก็จะเล่าเรื่องราวความผูกพันของคุณหมอห้าคนที่เขาสนิทกันนะคะ ผ่านเรื่องราวต่างๆกันมาด้วยกัน และพวกเขาทั้งห้าคนก็ทำงานที่โรงพยาบาลเดียวกันค่ะ ในซีซั่นที่สองนะคะ คุณหมอทั้งห้าคนก็กลับมาครบทีมเลยค่ะ แล้วก็จะคลี่คลายปมที่ทิ้งไว้ในซีซั่นที่หนึ่งด้วยนะคะ เรื่องนี้ก็ยังไม่มีการปล่อยภาพโปรโมทแล้วก็ teaser ออกมานะคะ ยังไม่ confirm วันเวลาที่จะออกอากาศ แต่รอรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix ค่ะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีที่พวกเรารอคอยกันมานานเป็นปีเลยนะคะ กับซีรีส์เรื่อง Love Alarm ซีซั่นที่สอง เรื่องนี้คือทิ้งปมไว้ค้างคาใจมากๆในซีซั่นที่หนึ่งนะคะ อยากจะรู้ว่าใครเป็นพระเอกนะ ในซีซั่นที่สองนะคะ เขาก็จะเล่าเรื่องราวต่อจากภาคแรกเลย ว่าจะมีการอัปเกรดโจโจ Alarm ขึ้นนะคะ แอปพลิเคชันที่จะสามารถรู้ความรู้สึกของคนที่แอบชอบนะคะในรัศมี สิบ เมตร ถ้าสมมติว่าใจตรงขึ้นมาก็จะ match รูปหัวใจขึ้นมาเงี้ย และจบในซีซั่นที่หนึ่งก็คือนางเอกเดินเข้ามาพร้อมกับ Love Alarm ดังของผู้ชายสองคน เอ๊ะจะมี match รูปหัวใจกับใครหรือเปล่า ภาคนี้เราก็จะได้รู้กันสักทีนะคะว่าใครเป็นพระเอก ส่วนตัวคือติ่งเชียร์ซงคังหนักมากค่ะทุกคน เรื่องนี้ก็ยังไม่ confirm วันเวลาที่จะออกอากาศนะคะ แล้วก็ยังไม่มีการปล่อยภาพโปรโมทหรือ teaser ใดๆเลยจ้ะ แต่ทราบว่ามีการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้จบแล้วนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ เนื่องจากน้องคิมโซยอนได้มีการอัพรูปจ้ะ แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าเออถ่ายจบแล้วนะคะกับ Love Alarm ซีซั่นที่สอง เพราะฉะนั้นเราก็มาปักหมุดรอคอยกันนะคะ ว่าใครจะเป็นพระเอกเรื่องนี้ รอชมซับไทยได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix ค่ะ ต่อมากับซีรีส์ใหม่ๆ สดๆ ปังๆ ที่หลายๆคนคาดหวังนะคะ เพราะว่าได้จีซูแบ็คพิง
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
เล่นด้วยนะคะกับซีรีส์เรื่อง Snowdrop ค่ะ เรื่องนี้นะคะหลายคนตื่นเต้นมากตั้งแต่เขาเปิด line up นักแสดงแล้วนะคะ เพราะว่าได้นักแสดงงานดีมีชื่อเสียงโด่งดังทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มจองแฮอิน จีซูแบ็คพิง คิมเยยุน ยูอินนา งานดีมีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยนะคะ ซีรีส์จะเล่าเรื่องราวในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะคะ ว่ามีชายหนุ่มหล่อคนหนึ่งนะคะ ได้เจอเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาหนีเข้าไปอยู่ในหอพักหญิงค่ะ ในสภาพที่โชกเลือดนะคะ หลังจากนั้นก็มีหญิงสาวคอยดูแลช่วยเหลืออาการบาดเจ็บของเขาไว้ค่ะ เรื่องย่อมีเท่านี้เลย <laughs> พระเอกนะคะก็คือหนุ่มจองแฮอินค่ะ รับบทเป็นชายหนุ่มหล่อที่เจอเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาหนีเข้าไปในหอพักหญิงในสภาพโชกเลือดนะคะ แล้วก็จีซูค่ะ รับบทเป็นหญิงสาวที่ช่วยดูแลรักษาอาการบาดเจ็บของเขาให้ ซึ่งทุกคนถ้าดูจากเรื่องย่อจีซูเป็นนางเอกถูกไหม <laughs> แต่ว่าตอนนี้นะคะก็ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นนางเอก เพราะแบบนักแสดงงานดีมีชื่อเสียงกันทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วเขาก็ได้ผู้กำกับแล้วก็นักเขียนนะคะ จากทีมผู้สร้าง Sky Castle มาทุกคน หุยได้กลิ่นความปังแล้วนะคะ ค่อนข้างจะคาดหวังรอคอยนะคะ ซีรีส์เรื่อง Snowdrop จะลงฉายในช่อง เจ ที บี ซี นะคะ ก็ยังไม่ confirm วันเวลาที่จะออกอากาศนะคะ แต่เรื่องนี้ยังไงติ่งปักหมุดรอคอยแน่นอน ถ้าใกล้ๆ on air เมื่อไหร่เดี๋ยวติ่งจะรีบมาบอกทุกคนเลยจ้ะ ต่อมากับซีรีส์แนวรักข้ามรุ่นนะคะ ที่ได้พระเอกเป็นหนุ่มโรอุนวง เอส เอฟ ไน มาเป็นพระเอกกับเรื่อง She Would Never Know เป็นเรื่องราวของนักการตลาดหนุ่มหล่องานดีไฟแรงคนหนึ่งค่ะ ที่ตามจีบรุ่นพี่ในที่ทำงานนะคะ โดยเขาบุกแล้วก็รุกตามดูแลรุ่นพี่หนักมากนะคะ แล้วก็ตามมาดูกันนะคะ ว่าเขาจะมีวิธีการจีบรุ่นพี่ที่น่ารักละมุนอบอุ่นชวนเขินขนาดไหนนะ เรื่องนี้ได้มีการปล่อยภาพโปสเตอร์โปรโมทละครนะคะ แล้วก็ teaser ออกมายั่วๆเราแล้วจ้ะ คือจากใน teaser นะคะทุกคนหนุ่มโรอุนน่ารักกรุบ คือเป็นรุ่นน้องที่น่ารักมากอะดูเอาใจเก่ง ดูตามใจรุ่นพี่หนักมาก อยากจะมีรุ่นน้องในที่ทำงานงานดีแบบนี้ <laughs> ก็ตามไปดูกันได้นะคะ เรื่องนี้มีการ confirm วันฉายแล้วนะ จะออกอากาศในวันที่ สิบแปด มกราคมนี้ ซับไทยรอได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI ค่ะ ต่อมากับซีรีส์แนวแอคชั่นไซไฟที่ต้อนรับการ comeback ของน้องพัคชินเฮ กับซีรีส์เรื่อง Sisyphus The Myth เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ฉลองครบรอบ สิบ ปีของช่อง เจ ที บี ซี ค่ะทุกคน ได้กลิ่นความปังแล้วไหม และได้นักแสดงนำที่มีชื่อเสียงมากๆ และการแสดงเลิศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณโจซึงอูนะคะ แล้วก็พัคชินเฮนะ ในเรื่องนะคะก็จะเล่าเรื่องการเดินทางข้ามเวลาค่ะ คุณโจซึงอูรับบทเป็นวิศวกรอัจฉริยะนะคะ ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลย และเขาเองได้เจอความจริงบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อเลย เกี่ยวข้องกับการตายของพี่ชายของตัวเองค่ะ ส่วนพัคชินเฮนะคะ รับบทเป็นหญิงสาวที่มีความสามารถในการต่อสู้นะคะ ว่องไวฉลาดมากๆ เธอเองมีเรื่องราวบางอย่างทำให้ได้เจอเขาค่ะ แล้วก็ได้ร่วมมือกันในการทำภารกิจบางอย่างค่ะ แล้วเรื่องนี้ทุกคนได้มีการปล่อยภาพโปสเตอร์แล้วก็ teaser ออกมายั่วๆเราแล้วนะคะ พูดเลยว่า teaser มันดูดีมากทุกคน ทุกคนจะได้เห็นน้องพัคพัคชินเฮ action แบบมันมาก แข็งแรงมากอะทุกคนติ่งแบบ เฮ้ยว้าว แค่ดูจาก teaser ก็ได้กลิ่นความปังแล้วนะคะ ค่อนข้างจะคาดหวังเลยนะทุกคน เรื่องนี้นะคะดูจากในโปสเตอร์นะคะ เขาเขียนว่าเดือนที่สอง ก็เดาๆนะคะ ว่าเขาน่าจะฉายประมาณเดือนกุมภาพันธ์ เรื่องนี้ยังไม่มีการ confirm วันเวลาที่จะออกอากาศนะ แต่ทุกคนต้องดูอะแค่ดู teaser กับภาพโปรโมทแล้วก็คือ เฮ้ย มันน่าสนุกแล้วอะเรื่องนี้ต้องปักหมุดรอดูนะคะ ต่อมากับซีรีส์ที่ทุ่มทุนสร้างสูงเพื่อสร้างความตระหนักในการเห็นความสำคัญของป่าไม้และก็อุทยานกับซีรีส์เรื่อง Mount Jiri เรื่องนี้นะคะได้นักแสดงแม่เหล็กทั้งสองคนเลยนะคะ ก็คือคุณจอนจียอนและก็หนุ่มจูจีฮุนนะคะ ซีรีส์ก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่อุทยานนะคะ ที่เขาไปช่วยเหลือคนที่ประสบอุบัติเหตุ เกี่ยวกับการปีนเขา แล้วก็เกิดปัญหาเนื่องจากสภาพอากาศเลวร้ายของภูเขาจีรีอย่างเงี้ยนะคะ จอนจียอนรับบทเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานนะคะ ที่มีความชำนาญในด้านพื้นที่มากๆเลย จูจีฮุนรับบทเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานคนใหม่นะคะ ที่ปกปิดความลับบางอย่างไว้ และเขาทั้งคู่ก็ได้ร่วมมือกันในการตามหาคนในภูเขาจีรีนี้ค่ะ ซึ่งเรื่องเนี้ยทุกคนเป็นซีรีส์ที่ทุ่มทุนสร้างมากๆนะคะ ประมาณ สอง จุดแปด หมื่นล้านวอนอ่ะคิดเป็นเงินไทยประมาณห้าร้อยกว่าล้านนะทุกคนว้าวทุ่มทุนสร้างมากแล้วก็คาดหวังนะคะว่าภาพจะสวยเนื่องจากเป็นซีรีส์ที่ถ่ายแบบในอุทยานแห่งชาติอะไรเงี้ยนะคะในภูเขาจีรีจีรีซานไหมถ้าจริงจะไม่ผิดเออเป็นภูเขาที่สวยงามอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะยิ่งถ้าสร้างซีรีส์ก็คือจะยิ่งป๊อปไปอีกอะทุกคนเป็นซีรีส์ทุ่มทุนสร้างที่น่าจับตามองอีกเรื่องนึงเลยนะเรื่องนี้ก็ยังไม่มีการ confirm วันเวลาที่จะออกอากาศเลยนะเราก็อดทนรอคอยกันก่อนนะไปต่อกับผลงานของจอนจียอนอนนี่อีกเรื่องนึงนะคะซึ่งปีนี้ก็คืออนนี่ top form มากจ้ะมีซีรีส์อีกเรื่องนึงซึ่งเป็นซีรีส์ภาคแยกนะคะของซีรีส์เรื่อง Kingdom ก็คือชื่อตอน Kingdom Ashin of the North ภาคแยกนี้นะคะก็จะเล่าเรื่องราวของอาชินค่ะหญิงสาวที่รอดมาในท้ายซีซั่นที่สองใช่ไหมทุกคนและเธอเองมีความสามารถในการควบคุมซอมบี้ได้เราก็จะรู้ที่มาที่ไปของเธอนะคะแล้วก็จะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับสมุนไพรฟื้นคืนชีพมากขึ้นค่ะข้อมูลจากในภาคแยกนี้จะส่งผลไปต่อในซีซั่นที่สามนะคะทุกคนเรื่องนี้ทาง Netflix ได้มีการปล่อย teaser ออกมาแล้วนะคะทุกคนแต่ก็ยังไม่มีการ confirm วันเวลาที่จะออกฉายนะยังไงก็อดใจรอกันด้วยนะคะต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีย้อนยุคนะคะกับเรื่อง Hong Chun Gi เรื่องนี้นะคะได้นักแสดงงานดีทั้งคู่เลยก็คือฮันโยซอปนะคะแล้วก็น้องคิมยูจองจ้ะเป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นจิตรกรหญิงนะคะมีความสามารถในการวาดรูปสวยมากนะคะและเธอเองก็คือเป็นคนที่สวยมากเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้เธอได้บังเอิญไปเจอชายหนุ่มหล่อคนหนึ่งซึ่งตาบอดนะแต่มีความสามารถในการอ่านคำทำนายของดวงดาวได้เงี้ยโอ้น่าสนใจนะคะในเรื่องฮันโยซบก็เล่นเป็นผู้ชายที่ตาบอดนะคะที่มีความสามารถในการอ่านดวงดาวน้องคิมยูจองก็รับบทเป็นจิตรกรหญิงนะคะเรื่องนี้ได้มีการปล่อย teaser มายั่วๆเราแล้วจ้ะใน teaser นะคะก็จะได้เห็นว่าหนุ่มฮันโยซบนะคะตาเปลี่ยนสีได้ทุกคนเออมีความแฟนตาซีนะคะแล้วก็น้องคิมยูจองสวยมากจริงๆทุกคน คิมยูจองรู้สึกว่าเวลาที่เธอแต่งตัวย้อนยุคอะเข้ามากอะติ่งชอบมากเวลาที่น้องแต่งตัวย้อนยุคน้องสวยมากจริงๆเรื่องนี้ก็ยังไม่ confirm วันเวลาที่จะออกอากาศนะคะต่อมากับซีรีส์แนวย้อนยุคอีกเรื่องหนึ่งที่ได้น้องคิมโซยอนเป็นนางเอกนะคะกับซีรีส์เรื่อง River Where the Moon Rises เรื่องนี้น้องคิมโซยอนรับบทเป็นองค์หญิงนะคะลูกสาวของกษัตริย์ที่มีความหวังอยากจะขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ผู้หญิงคนแรกของโชซอนอะไรเงี้ยอืมปังนะและพระเอกนะคะก็คือหนุ่มจีซูหนุ่มจีซูก็คือชายหนุ่มชาวบ้านนะคะที่หลงรักองค์หญิงค่ะพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อปกป้ององค์หญิงเรื่องนี้ได้มีการปล่อย teaser ออกมาแล้วนะคะน่าดูมากทุกคนน้องคิมซูยอนก็คือเล่นบทแอคชั่นได้เท่มากนะคะไม่เคยเห็นน้องเขามาเล่นบทแอคชั่นเลยเรื่องนี้ก็เออดูดีอยู่นะดูจากใน teaser นะคะเขาบอกว่าจะออกฉายประมาณเดือนกุมภาพันธ์ค่ะแต่เรื่องนี้ก็ยังไม่ confirm วันเวลาที่จะออกฉายนะเดี๋ยวยังไงติ่งก็จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อมากับซีรีส์แนวพีเรียดแฟนตาซีย้อนยุคแล้วก็มีซอมบี้ด้วยนะคะ กับเรื่อง Joseon Exorcist ค่ะ เรื่องนี้ได้หนุ่มจางดงยุนมาเป็นพระเอกนะคะ ซีรีส์ก็จะเล่าเรื่องราวในยุคโชซอนนะคะ ว่าเมื่อก่อนเนี้ยเคยมีฝูงซอมบี้เกิดขึ้นแล้วนะคะ แต่มีการล้างบางหมดสิ้นไปแล้วไม่มีซอมบี้แล้ว จู่ๆก็มีวันหนึ่งที่เกิดโรคระบาด ผู้คนกลายเป็นซอมบี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หนุ่มจางดงยุนนะคะในเรื่องจะเป็นองค์ชาย ก็เลยพยายามที่จะหาทางหยุดยั้งโรคระบาดนี้ค่ะ เรื่องนี้นะคะได้มีการปล่อย teaser ออกมาแล้วนะคะทุกคน พูดเลยว่ามันมีกลิ่นความเป็น Kingdom นิดๆนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องจะเล่าไปในทิศทางไหนนะ ก็ยังไม่มีการ confirm วันเวลาที่จะออกอากาศนะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกในรั้วมหาวิทยาลัยที่ได้หนุ่มเจยอน วง เอ็น ซี ที มาเล่นด้วยนะคะ กับซีรีส์เรื่อง Dear M ค่ะ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการตามหา M นะคะ บุคคลนิรนามที่มีการพูดถึงในโลกออนไลน์นะคะ ของมหาวิทยาลัย พระเอกนะคะ ก็คือหนุ่มเจยอนวง เอ็น ซี ที ค่ะทุกคน ได้มาเล่นซีรีส์แล้วก็คือจีไม่ไหวจริงๆนะ <laughs> เรื่องนี้เขารับบทเป็นนักศึกษาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ค่ะ ที่ทั้งหล่อแล้วก็ฉลาด ปริ่มมากนะคะ นางเอกก็คือพักเยซูนะคะ ในเรื่องเธอก็จะเป็นนักศึกษาที่มีความน่ารักสดใสและก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะ สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของเจยอนวง เอ็น ซี ที ก็คือเตรียมกรีดร้องได้เลยนะคะ เรื่องนี้เขาได้มีการปล่อย teaser ออกมายั่วๆเรากันแล้วค่ะทุกคน แล้ว teaser ก็น่ารักดีนะคะ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความรักในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ย เจยอนดีดีมากจริงๆค่ะทุกคน ดูแค่งานสายตาแค่ teaser ก็คือเขินไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวมาเขินกันได้นะ เรื่องนี้ก็ยังไม่มีการ confirm วันเวลาที่จะออกอากาศนะคะ ต่อมากับซีรีส์ที่ต้อนรับการ comeback ของหนุ่ม Hong Chun Gi กับซีรีส์เรื่อง Vincenzo นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งนะคะ ที่ถูกอุปการะโดยครอบครัวคนอิตาลีนะคะ พอโตมาเขามาเป็นทนายให้กับแก๊งมาเฟียในอิตาลีค่ะ แต่หลังจากที่แก๊งมาเฟียมีเหตุการณ์ทะเลาะกันนะคะ ทำให้เขาได้กลับไปทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีค่ะ โดยได้รับความช่วยเหลือจากทนายสาว แล้วก็เด็กฝึกงานในสำนักงานกฎหมายค่ะ เรื่องนี้หนุ่ม Hong Chun Gi จะรับบทเป็นทนายแข่งแก๊งมาเฟียอิตาลีนะคะทุกคน <laughs> อยากรู้จังเลยว่าลุคทนายของมาเฟียจะดูแบบเออรูปแบบไหน แต่ก็คาดหวังนะคะจะเห็นหนุ่ม Hong Chun Gi แบบใส่สูทหล่อๆนะคะ เหมือนว่าห่างหายจากการแต่งตัวเนี้ยบๆไปนานแล้วเหมือนกันนะคะ เรื่องนี้ก็ยังไม่มีการ confirm วันเวลาที่จะออกอากาศนะคะ แต่แว่วๆมาว่าน่าจะออกอากาศในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะและในระหว่างที่รอซีรีส์ของหนุ่ม Hong Chun Gi จะออกฉายนะคะ เราก็ไปดูภาพยนตร์เรื่องใหม่ของหนุ่ม Hong Chun Gi กันก่อนค่ะ เรื่อง Space Sweepers นะคะ เรื่องนี้ก็น่าจะออกฉายสตรีมมิ่งนะคะ ทาง Netflix นะคะ ติงเห็นเขาโปรโมทมาแล้ว ต่อมากับซีรีส์แนวไซไฟที่ต้อนรับการ comeback ของกงยูโอป้า กับซีรีส์เรื่อง The Silent Sea ค่ะ เรื่องนี้เป็นผลงานของ Original Netflix นะคะ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโลกอนาคตค่ะ ที่จู่ๆก็เหือดแห้งกลายเป็นทะเลทรายนะคะ ขาดแคลนทั้งน้ำแล้วก็ขาดแคลนทั้งอาหารค่ะ ทำให้เขาได้มีการส่งเจ้าหน้าที่นะคะ ไปสำรวจหาแหล่งน้ำที่ดวงจันทร์ค่ะ ก็จะได้เห็นว่าเป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับโลกอนาคตนะคะพระเอกก็คือหนุ่มกงยูนะคะ ในเรื่องเขาจะรับบทเป็นหัวหน้าทีมสำรวจค่ะ แล้วก็มีแบดูนานะคะ ที่รับบทเป็นนักชีววิทยาค่ะ คาดหวังนะคะทุกคน พอมันเป็นซีรีส์แนวไซไฟแล้วก็มีแบบนักแสดงมากฝีมือเล่นแบบเนี้ย มันต้องน่าดูมากแน่ๆเลย เรื่องนี้ก็ยังไม่มีการปล่อยภาพ teaser ภาพโปรโมทอะไรเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่มีการ confirm วันเวลาที่จะเข้าฉายค่ะ ยังไงก็อดใจรอกันนะจากฝั่งเกาหลีนะคะ ขอข้ามมาทางจีนแผ่นดินใหญ่กันบ้างนะคะ เป็นซีรีส์จีนที่เรารอคอยกันมานานข้ามปีอีกแล้วนะคะ กับซีรีส์เรื่อง The Oath of Love เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวความรักนะคะ ระหว่างคุณหมอนะคะ ที่ฉลาดเก่งมากแต่เป็นคนที่โดดเดี่ยวนะคะ กับหญิงสาวที่เรียนเอกดนตรีค่ะ แต่มีความลับภายในใจนะคะ เรื่องนี้ก็ได้มีการปล่อยภาพโปรโมท แล้วก็มีการปล่อย teaser มายั่วเราแบบนานมาก เป็นปีแล้วว่าทุกคน คือดูใน teaser ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นรอคอยมากๆเลยนะคะ พระเอกก็คือพี่จ้าน พี่จ้านในชุดเสื้อกราวก็คือดีจริงอะไรจริงนะคะ ก็อยากจะเห็นลุคพี่จ้านในลุคคุณหมอนะคะ ไม่ว่าจะผ่าตัดหรือรักษาก็คือดูดีรู้สึกอยากเป็นคนป่วย <laughs> นางเอกก็คือหยางจือนะคะ ซึ่งเธอเล่นเรื่องไหนก็คือปังทุกเรื่องนะคะ และเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่า เห็นใน teaser แล้วก็คือได้กลิ่นความเศร้าแล้วนะคะ เป็นซีรีส์ที่ติ่งรอคอยมากเลยทุกคน คือจริงๆอ่ะมี plan เหมือนจะ on ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มีข่าวลือมาตลอดเลยว่าจะ on air ในปี สองพันยี่สิบ แต่ก็ไม่ได้ on นะคะ ก็คาดว่าจะได้ on ในปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็อย่าลืมปักหมุดรอดูพี่จ้านกันด้วยนะคะ เรื่องนี้ก็สามารถรอรับชมซับไทยได้ทางแอปพลิเคชัน วี ที วี ค่ะต่อมากับซีรีส์จีนที่มีหนุ่มลินอีเป็นพระเอกนะคะ กับเรื่อง Love Scenery นะคะ เรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวการตามหาความฝันนะคะ นางเอกทำงานเกี่ยวกับดนตรี พระเอกทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะทุกคน เรื่องนี้ได้มีการปล่อยภาพโปสเตอร์ แล้วก็มีการปล่อย teaser มายั่วๆเราซึ่งยั่วมากจริงทุกคน เรื่องนี้หนุ่มหลินอีงานดีไม่ไหวแล้วแม่ คือมีความเป็นหนุ่มขึ้นแววตาคือดูเจ้าชู้ขึ้น แล้วมีอยู่ฉากหนึ่งที่ติ่งแบบเอ้ยฉันจะเป็นลมนะคะ เป็นตอนที่หลินอีอุ้มนางเอกมาบนโต๊ะในครัวทุกคนและจูบ จูบหนักจูบเก่งมากแม่จูบเก่งกว่าตอนที่เล่นเรื่อง Put Your Head on My Shoulder อีกแบบ ฉันจะเป็นลม เรื่องนี้ยังไงติ่งปักหมุดรอดูเลยนะคะทุกคนทาง วี ที วี นะคะ ก็ได้มีการปล่อย teaser ออกมาแล้ว และเรื่องนี้นะคะ แว่วๆว่าทางไอชีอีก็จะได้ลิขสิทธิ์มาเหมือนกันนะคะทุกคน คือเตรียมอดทนรอดูเรื่องนี้มันจะต้องแบบดีเพราะหลินอีแบบจูบเก่งมาก ก็อย่าลืมปักหมุดรอคอยกันด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นซีรีส์ที่ปังแน่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เพื่อนๆเตรียมปักหมุดซีรีส์เรื่องไหนกันบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกับติ่งไว้ด้วยนะคะ พูดเลยว่าทุกเรื่องที่ติ่งคัดมา น่าดูทั้งหมดเลยทุกคน แล้วมีการปล่อย teaser มาแล้วด้วยแบบยิ่งกระตุ้นต่อมความอยากดูของเรานะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เพราะเราจะร่วมใต้ตาดำไปด้วยกันจ้ะ และคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย